รอยอารยธรรม
อืม
รอยคน
ช่วงนี้ฝนตกนะ
ไม่รู้ว่าบอก
ลื่น
ลื่นจริงลื่นจริง
เย็นนะพี่
โอ้เหยียบเลยก็ลื่นไปหมด
อยู่ที่รองเท้าด้วย ที่รองเท้ามันเลี่ยงไง
แสงแดดไม่มีเลย นะแล้วก็ เออ
เป็นข้อดีใช่ไหม
ใช่มันมีข้อดีคือไม่อบอ้าว โอ้ภาพนี่สวยเลยพี่ เนี่ยถ้าถ่ายรูปสวยนะไปชาถ่ายสักรูปสิ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมเต้คนป่านะครับผมวันนี้นี่เราเข้ามากันยังในป่าดงดิบดิบชื้นด้วยนะครับผมไม่ได้ดิบธรรมดานะครับ
ตอนดิบ
ในพื้นที่บริเวณแถวนี้ก็อาจจะมีสิงสาราสัตว์มากมายอยู่ที่ดวงเราเห็นหรือเปล่านะครับอีกอย่างเพราะว่าสัตว์เนี่ยเขาเป็นสัญชาตญาณของเขาคือกลัวคนนะครับ
อืม
ไม่ใช่ว่า สู้คนนะกลัวคนแต่ถ้าเขามีลูกอ่อนเนี่ยเขาสู้คนครับผม
อืม อ่าฮะ
นี่วันนี้เรามากันทั้งหมดเนี่ย4ท่านนะครับผมมีอาจารย์เชน
สวัสดีครับผม
แล้วก็มีบจำเมาฮะ <laughs> กระดิ่งบนขาวและพิชานะครับผม
อืม
แล้วก็มีพี่กุ๊ก
พี่ตุ๊ก
พี่ตุ๊กนะครับผมอีกคน
ครับผม
สวัสดีครับ
หนึ่งนะครับ
นี่เลยนี่
นี่
ต้นอะไรนะเต้
ไปช่างร้อง
อธิบายไปสิ
ใบช้างร้องนะครับผมต้นนี้
กินได้นะ
ฟังจากชื่อก็รู้ว่าถ้าโดนตัวไปเนี่ยมันไม่ดีนะครับผมไอ้ต้นที่มันยืนเด่นสง่าอยู่ตรงนี้นะครับผมคือต้นช้างร้องขนาดช้างยังร้องคนนี่ไม่กระอักเลือดเลยแหละครับผมนะ
อือฮึ
โอ้ใบใหญ่แล้วต้นใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ ใช่ช้างเนี่ยมันไม่ชอบนะครับผม
แถวทาง ฮะ นี่ ทางสมุด
จริงๆแล้วอีที่ว่าเราขับมาเนี่ย มันก็
แล้วป้าเราจะจุ๊บหูมา
เดี๋ยวรอบหน้ามาพกเราป่ามาฝาก
เหนื่อยไหมปะแตะ เหนื่อยปะ
นี่เลยครับ
หรอ
เจอลูกอะไรวะ เจอลูกผลไม้ป่า
ผลไม้ป่า กินไม่ได้ มันเน่าหมดแล้ว
แค่ดมเฉยๆมันเสียแล้วนะครับ นี่ ทานไม่ได้
ไอ้นี่ก็ลอกกินเพราะอีแห่นี่กิน ไป เอา ไปเลย อุ้ย
ต้นไม้ต้นใหญ่ดีนะ
อุ๊ย
2 ปีเอง
ครับผมตอนนี้เนี่ย หลังจากที่เรานั่งพักเสร็จนะเราเดินเข้ามาเรื่อยๆนะคนนะ ในป่านี้ค่อนข้างที่จะมืดนะครับเพราะว่า มันเป็นป่าดิบแล้วช่วงนี้ ฝนตกฟ้ามืดฟ้าครึ้มนะครับ ยิ่งใต้ต้นไม้ใต้ ร่มไม้ใหญ่เนี่ย มันก็ ร่มอยู่แล้วแล้วก็ไม่ค่อยมีแสงเข้าถึงอยู่แล้วนะครับผม ยิ่งไม่มีแสงยิ่งมืดนะครับผม นี่ อันนี้เนี่ยกำลังเดินทางไปเรื่อยๆนะครับผม เดินไปหาจุดแคมป์ ที่รู้สึกว่าเหมาะสม นะที่จะนอนได้ กัน4คนแบบสบายๆนะ นี่ทุกคนก็อยู่ข้างหน้าผมเลย นี่ คันๆก็เดินทางในป่าดิบค่อนข้างที่จะลำบากแต่ว่าช่วงนี้ ผลไม้ป่าเยอะมาก แต่ไม่ สามารถบอกได้ว่า มีผลไม้ชนิดไหนทานได้บ้างไม่มีความรู้นะครับ นี่ ต้นไม้ใหญ่นี่ก็เยอะนะครับดูข้างๆผมนี่ ต้นไม้ใหญ่
ก็หมดอ่ะ
นวดกันมั้ยน้องมี
ก็หมดเหรอ
แคมป์ตรงนี้ใช่ไหม
ตรงนี้ครับ
เห็นผูกเปแล้วเนี่ย
ปุกเลยแล้วครับ
จะนอนละไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วจะนอนแล้ว
แล้วตรงนี้ก็หุงข้าวนะ
ปุกเลย พักได้เลยนะพี่
แต่ระบาดเลย จะหาเราเป็นยังไง
ผมผูกแนวไหนดีเนาะเอาไหนดี
ที่ว่า
ตรงนี้ก็ได้พี่
เลยพาว่า จะถ่ายไปเลย
มันพอไหมอ่ะตรงนั้น
ไม่น่าพอ
ผมตอนนี้เนี่ยเรามาถึงสักพักนะครับเราก็ได้เตรียมที่พักนะครับเราจะนอนใกล้ต้นไม้พันปีต้นนี้นะที่มีถ้ำอยู่ข้างในนะครับผม
ไปดูยัง
นี่ตอนนี้ยังไม่ได้ไปดูเลย
ไว้กลางคืนไปดูอ่ะ
แล้วก็ตอนนี้เราก่อไฟนะครับเดี๋ยวว่าจะมาหุงข้าวนะครับผมนะใช่พี่ชา
ครับผม
วันนี้พี่ชาจะโทรฝีมือทำกับข้าวใช่ไหม
แม่ปะเต้
วันนี้ตาตะเต้มั่งครับผม
โอ้โห
ตาแบบเต้มาก
ผมทำมา ทุกครั้งที่เดินป่าแล้วผมก็จะ
ก็ทำมาเนี่ยอร่อยไง
เลิกทำแล้วนะครับ
ถ้าทำแล้วอร่อยต้องทำอีกใช่ป่ะ
มาอร่อย
โอเคเดี๋ยวไปหุงข้าวก่อน
แม่ PFC ก็กิน โม่ไม่เกิด แล้วแต่ดูได้จะชัดเจนแล้ว
มันเนี่ยมันก็ มันรอนี่แล้ว
มันนอนบ้านอยู่แล้วเลยนะ
มันรอนี่แล้ว ที่เราใช่เรื่องที่การที่เราแล้วก็พูดกัน
ไม่ต้องไปพูด ไม่ตาย
มันเป็นทางที่พูด
เราคุยกันว่าตรงนี้
มันเนี่ย
มันก็เยอะ
เดี๋ยวฉันนักที่ข้อตอนนี้
เอาอีพอมาดูกันบู
โดนช้างล้อมเข้าไป
เรื่องเนี่ยทำมือหรือเปล่าเนี่ย
เท่าไหร่ดูดิ
โอ้ย
อุ้ย
ไว้ทอกหม้อมาได้นี่
รูปไม่ได้รูปนี่แซ่บ มันมีหนะมันมีเขาเรียกอะไรวะ
โยบจับบูอ่ะ
มันเป็นเส้นๆอะ
อาจารย์ดูบู
ปตละ เออ ยิบดูปตนั้น
อยู่กับจ้อนนะ
ครับผมตอนนี้เนี่ยเราพี่ชานะเอาลูกเนียงมานะเดี๋ยวผมเนี่ยจะแกะนะครับผม
ลุยพี่เนี่ยป่ะ นึกเอาลุงเนี่ยบูบูอ่ะคนจะอยู่บ่
แล้วก็ต้มนะครับแต่ว่าถ้ากินดิบเนี่ยผมกินไม่ได้นะมันฝาดปากมากสำหรับผมนะ แต่ถ้าต้มเนี่ยมันจะมันๆเหมือนเม็ดขนุนนะครับ จิ้มน้ำพริกอร่อยครับวันนี้พี่ชาเอาน้ำพริกมาจาก บ้านใช่ไหม
มาจากคุณแม่ใหญ่
คุณแม่ใหญ่โอเคคุณแม่ใหญ่น้ำพริกกาหมูได้มาป่ะ
น้ำพริกกับหมูหมดแล้ว
หมดแล้วโอ้โห นี่ครับลูกเนียง ลูกเนียงนี่เป็นลูกเนียงป่านะครับ ไม่ใช่ลูกเนียงบ้านนะ
แค่ว่าเจ๊
เป็นเนียงป่าซึ่งกลิ่นฉุนแล้วก็ความแรงเขาเนี่ยจะแรงกว่าลูกเนียงปลูกนะครับ
อ่ะจุ๊บ
ก็ตอนนี้เนี่ยฝนก็ลงเม็ดนะครับผม แต่ว่าโชคดีเราอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะครับจะไม่ค่อยโดนเราเท่าไหร่
โดนแล้วหนึ่งโมง
ไม่เป็นไรพี่ 2 โมงก็ได้
อืม
ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร
ตัวหนาวเลยพี่
ไล่ยุงเลยสองเจ็ด
ไล่ยุงเหรอ
เดี๋ยวเราดิจีละเออเลยแล้วเนี่ยกระดูก
อาจารย์ฝากต้มด้วยนะ เก็บไว้ตรงนี้ให้ฝากต้มให้หน่อย
ครับ
อืม
มันก็มันเชื่อไปแล้ว ถ้ามันไม่หนักพอ
อืม
ไม่ยืนนานได้เลย
ไม่สวย
แต่คืนนี้ได้จับ
มันไม่เชื่อ ถ้าเราไปที่
ไม่ได้
สารพัดประโยชน์เลยเอาไว้
อืม
รับของรับของอะไรไม่รู้
มีสองตัว เดี๋ยวนัดมีแพ้ให้คนหนึ่งนะ
ครับผมระหว่างที่กำลังหั่นฟักทองนะพี่ชาบอกว่าเจอ
งูเขียว
งูเขียวนะครับ ในป่าอเมซอนของเรานั้นนะครับอเมซอนโอ้โหท้องมันป่องมาก ว้า
ที่ขึ้นเหรอ
นานไหม
ไม่นาน
นี่ครับ
ไกล
เป็นงูเขียวหางไหม้นะครับ ผมในป่าดงดิบนี้มีอันตรายรอบด้านนะครับ ผม
อะไร
นี่เรามาอยู่ตรงนานนะครับใกล้ที่พักเราเลยนะครับ ผมนี่ครับตรงนี้เอง นะครับ เราไม่เจอเลยนะ พิชานะครับ จะมาตัด
ไม้
ไอ้ไม้ที่คล้ายๆต้น
งานนี้ต้นอะไร
เขาเรียกอะไรเรียบๆนะครับ ผมมาทำ ที่ย่างหมูนะครับเนาะ มันเป็นตะแกรงย่างหมูไม้ย่างหมูนะครับ ก็มาเจอ ดีที่ไม่ได้ตัดเพราะว่างูเขียวชนิดนี้พิษร้ายแรงประมาณหนึ่งเลยนะครับผม นะในตระกูลงูเขียวเนี่ยมันเป็นงูเขียวที่
ใช่มันเดินเข้าไปลึก
พิษร้ายแรงที่สุดเลยนะครับงูเขียวหางไหม้นะครับ
เดินข้ามไปฝั่งนู้นเหรอ
นี่หางเขานี่จะไหม้นะครับ ปลายหางเนี่ยครับผม
ใช่เดินไปวันหนึ่งกลับมาเดินไปถึงนี่ต้องพักฟื้น
นี่ครับ ลำตัวอ้วนมาก
พักฟื้นวัน
คาดว่าน่าจะกินหนูไม่ใช่ก็กระรอกนะครับ นี่ ไปทำกับข้าวต่อครับผม เราไม่ต้องไปสนใจนะครับ
กูเห็น
ทางใครทางมันนะครับผม
กูจะให้กูเหรอ
ไม่
ฝั่ง
รู้
เออ ถ้าเป็นขึ้นบ้านเพื่อนเนี้ยก็เลยทำปีศาจที่ใหญ่ เท้าเนี่ยเพื่อเท้าใส่เนี่ย นี่ไม่เคยกินนะ อยู่ในป่าไม่เคยกินเลย แต่ว่าจะย้ายกิน
อ่ะพี่ชา เอาไปย่างเลยนะ
อันนี้มันให้กันเลย
ดูเฉดมือ
ถูกแล้วแต่
เนี่ยนะ
ถูกแล้ว
หมอนี่มันจะมีกัน
ตามน้ำอยู่ โอ้ยของ มันนี่เนี่ยดูออกว่าตะกี้ ได้ช่วยเราไอ้ตาหาให้ทำความแต่ตลาดนะก็ต้นมัน ก็หิวเข้ามาเลยตอนเนี้ย ดีกรีมันได้ละหิวเข้ามาเลย
ร้อนร้อน
ว่าอะไรจ้า เอาต้องรีบ
แบบ จังหวะดีบ้างจังหวะโบ๊ะบะมาก
นี่ครับผมการเดินป่านะฮะ ป่าดงดิบเนี่ยจะมีทากนะครับดูดเลือดเรานะ ดูขาผมนี่แดงนะครับผม เนี่ยมันดูดเสร็จแล้วมันก็หนีไปนะฮะ
กินนู่นละวันนั้นนี้จริง
เดี๋ยวค่อยดูพี่
มีพี่ผมโดนไปสองตัวดูขามันมีแต่เลือดทั้งนั้นเลยเนี่ยสองข้างเลย
อ๋อไม่กลัวใช่ไหม
นี่พี่หนุ่มนะครับผมพี่หนุ่มมาถึงแล้วพี่หนุ่มตามลงมานะครับ
ดีใจมากเลยพี่จะตามมาถึงที่เลยพี่ใหญ่
โอ้โห
ทีแรกที่จะมาพร้อมกันแต่ทีนี้พี่ติดธุระนะครับผม
พี่
ธุระ
ผมไม่ได้อาบน้ำมา2 วันแล้วพี่ ไม่เป็นไรหรอกอีกสักวัน 那就不接受啊！
เอาเพชรกินข้าวไม่อิ่มเหรอ กินข้าวไม่
มื้อดึก
มื้อดึก
ปกติกินดึกด้วย <laughs> ปกติกินดึกอยู่แล้ว
มันก็หิวธรรมดา
มีหมูแล้วกินกันนะต้มหมูไปด้วยได้นะ
อ๋อไม่เป็นไรครับแล้วเหลือไว้ตอนเช้าก็ได้
ข้าวสารไม่มีแล้วดิ
เช้าก็ไปกินข้าวที่บ้าน
ต้องพามามิวอะไรมานี่มั้งอาจารย์
โอ้ไม่ไหวแล้วเว้ย
เลยพี่
เลย
ครับผม
โอ้ยแล้วก็
ได้ให้
นอกมือ
สวัสดีตอนเช้านะครับผมทุกคน นี่นะครับ เช้ามานะครับ
มาวิมา
เราก็หุงข้าวกันเลยนะนี่ โดยคนหุงข้าวนี่ก็คือคุณประชานะครับผม
อืม
นี่คุณประชาหุงข้าวแต่เช้านะครับ นี่
มันข้าวปาเต้กินนะ
ใช่ครับผม ก็บรรยากาศนะครับผมฝนตกทั้งวันทั้งคืนจริง ๆ ครับ นี่แหละครับ บรรยากาศในป่าดิบนะฮะ นี่ป่าดิบชื้นฮะ นี่ หลายคนก็ตื่นนอนกันแล้วนะครับผม
มันเป็นนอกจากไหนอ่ะ
หมดแล้วนะครับไม่มีใครเปียกนะครับ คนเปียกนี่คือคนโง่นะครับผม
เป็นยังไงเนี่ย
ไม่มีใครเปียกนะครับผมนี่ดูครับผ้าใบประชิดกัง แต่ละคนเนี่ย นอนกันสบายเลยพี่ช้างเมื่อคืนหนาวไหม
ไม่หนาว
ไม่หนาว
อืม
อากาศดีเปล่า
ดี
อากาศดีนะครับผมนี่พี่หนุ่มหนาวเปล่า
ไม่หนาวครับผมเมื่อคืนนี้พอดีเลยครับ
ไม่ จาน
ครับผม
เชนไม่ต้องพูดถึงหรอกมันร้อนถุงนอนขนาดนั้น
ร้อนครับเมื่อคืนร้อนทั้งคืนเลยแสบด้วย
โอ้โหถุงนอนเสียดายมากถุงนอนน่าจะให้ผมยืมนะ
นอนหนา
อ้าว ร้อนแสบผิวอ่ะ
น้องสัตว์ผิวนะครับผม
เข้าใจไหม
โอเคครับ
นอนหนาๆเลย
ก็
เขาเรียกว่า เอาตัวรอดไง
ใช่ผม อยากได้ถุงนอนเหมือนกันไหม
อือฮึ
มันแพงนะ
ไม่แพงหรอก
โอเค ทุกคนเดี๋ยวตอนนี้
ได้มาเท่าไหร่
เพื่อนชา
อันนี้
ทำ
ก็คือมาให้
อะไรนะหุงข้าวแล้ว เดี๋ยวผมเนี่ยไปทำกับข้าวต่อนะครับ
ไม่มีปัญญาซื้อ
ผมชาอยากให้ผมทำกับข้าวให้กินไหม
ใช้มานานแล้วนะครับ
อร่อยเปล่า
อร่อยทุกวัน
อร่อยทุกว่าโอเค เดี๋ยวท้ายกินนะ
ครับ
เจ็บเนาะ แกงแก้ว โอ้ยยังไงจะขึ้นบ้านก็แล้วก็เขาจะไปเดี๋ยวบ้านเลย กูดูเหมือน
เอ้ยเนื้อหมู
นี่เนี่ยเรื่องมัน
อ้าว
เรายังตั้งไว้เติ้ล
นี่ครับผม เนื้อหมูที่เราแช่น้ำไว้เมื่อคืนนะฮะ
โอเคแล้วก็ไปด้วย อ๋อนี่มันใช่ไหม
นี่
เออ เขาจะบอก
คือการถนอมอาหารอีกแบบหนึ่ง
อีกเรื่องของหม้อ ก็ ที่ก็ไม่มีครับเนี่ย เดี๋ยวเราไปสิ เอ้ยสัตว์ไทยก็ที่ตั้ง
ไปซื้อเพื่อมันนะยากเลย
ตอนนั้นให้เพื่อนมาห้ามเลยเราซื้ออย่างที่นี่เราติดเลยเราซื้อเนี่ยเดี๋ยวอย่างที่นี่ อย่าไปลองไปดูสิ
ได้ปะ ไม่โกนแล้ว <laughs> ถือได้แค่นี้
เราสิ
ไปกดดู มาที่กันนี้ไม่กลมอ่ะ
ผมนะ นี่อันนี้ก็ต้องแบบนี้
เห็นไหมอาจารย์เอามาบอกไว้ว่า
โอม
ตอนที่อาจารย์พูดมาไม่ได้ทั้งกัน
เนี่ยเต้นี่ต้องแบบนี้ผมจับพูดแล้วเข้าไปเลย
อวกาศเหรอดูอ่ะ
นี่เขาเอาไปไหน
ถ้าไม่ใช่จะอร่อยนะ
ก็ใส่นะอร่อย
ตอนนี้เนี่ยทานข้าวเสร็จแล้วนะครับผม นะก็จะเดินนะครับผมพาทุกคนมาชมถ้ำซึ่งเป็นถ้ำต้นไม้ ดึกดำบรรพ์พันปีนะครับ ซึ่งเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ที่ผมไม่ได้มานานแล้วนะครับผมจะเข้าไปสำรวจอีกสักครั้งหนึ่ง นะครับทุกคนนี่ก็คนคล้ายๆหลายคนที่เคยดูผมเนี่ย ติดตามผมเนี่ยจะรู้อยู่นะครับผมดูครับผม บรรยากาศในป่าดิบนะครับนู่นพี่ตุ๊กอยู่นู่นนะครับนู่นพี่ตุ๊กเลย ลองไปสำรวจนะครับ นะครับผมเป็นถ้ำต้นไม้นะครับผม เดี๋ยวผมจะเข้าไปครับ นี่ครับผมบรรยากาศในถ้ำต้นไม้นะครับผม โอ้โหมืดมนมากๆนะครับผมนี่ เป็นการสำรวจที่ค่อนข้าง น่ากลัวในนี้เราต้องกลัวสัตว์เลื้อยคลานนะครับ นี่ในน้ำมีลำธารเป็นห้องโถงมากมายนะครับ ไม่รู้ว่าผมนี่ทะลุมิติไปไหนหรือเปล่านะ นี่ครับ แต่ตรงนี้เนี่ยจะมีร่องรอยสัตว์เดินนะครับเลี่ยมเลยแถวนี้ นะครับผม ดูสิ โอ้โหดูครับ แล้วก็ผมก็ มีลำน้ำลำธารอยู่ข้างในนะครับผม นี่ โหห้องโถง เยอะมากๆนะครับ เฮ้ยเสียงอะไรน่ะ เสียงอะไรไม่รู้ทุกคนหนึ่งก๊อกก๊อกก๊อกข้างนอกข้างใน โพรงนู่นนะครับผม น่าจะเป็นตัวชบาหรือเปล่านะเพราะรอยเลี่ยมๆเดี๋ยวไม่ใช่ก็หนูสองอย่างนะครับ ว้าวสุดยอดครับผม นี่บรรยากาศข้างในครับ เราอยู่ข้างในกันนะครับผม นี่เลยในถ้ำครับถ้ำวู้ โอเคทุกคน ผมจะทะลุมิติออกไปจากตรงนู้นก็ปีนไม่ไหวนะครับผมดูดิ ปีนไม่ไหวจริงๆ พี่ตุ๊กเข้ามาไหม
<laughs> ไม่อะครับ
พี่ตุ๊กนะมาแอบดูเรานะ
โอ้คนเข้าได้เยอะเลยอะ
โอ้พี่มันมีห้องลากมันอะเป็นห้องโถงหมดเลย
โอ้
เนี่ยถ้าเราฟันตรงนี้ออกใช่ป่ะ
เออ
มันเราแต่งเป็นห้องได้ห้องหนึ่งห้องนอน
โอ้
แล้วก็ลากข้างล่างนี่ก็มีน้ำอันตรายไป โอเค โอเคเราสำรวจเสร็จแล้วนะครับผม ก็เป็นยังไงบ้างนะครับใครที่คิดถึงโพรงถ้ำต้นไม้ดึกดำบรรพ์ตรงนี้ วันนี้ผมได้พามาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ไม่ได้มานานมาก โอเคครับผม
เพราะว่าถ้าเกิดเราอยู่อีกวันหนึ่งในเสบียงของเราก็ไม่มีแล้วนะครับอีกอย่างเนี่ยพี่ตุ๊กก็ ต้องรีบกลับแล้วนะครับผมอยู่ค้างอีกแล้ว
เดี๋ยวผมจะมาอีกจริงๆนะ หาเวลาก่อน
ไม่เชื่อหรอกผมไม่เชื่อหรอก
ว่าพูดอย่างนี้ <laughs> เราเจอกันอีกที
ผมก็เสียงนี้
ทุกคนก็พูดกันอย่างนี้ทุกคนแหละ
ใช่
เดี๋ยวเจอกันใหม่
เอ้ยเอ้ยแต่พี่อุไรมาจริง
เดี๋ยวรอบหน้าพา
แต่ถ้าเรามากันหลายคนเงี้ย
ครับผมทุกคนตอนนี้เราเก็บข้าวของเสร็จแล้วนะครับเรากำลังจะเดินทางออกจากป่านะครับผมซึ่งเราอยู่ตอนนั้นไม่ได้เพราะว่าฝนตกทั้งวันทั้งคืนอย่างนี้เสื้อผ้านี่ไม่แห้งเลยนะครับผม ท่าก็เยอะนะครับผมในการบุกป่าอเมซอนครั้งนี้ หรือว่าป่าดึกดำบรรพ์ในเทนนิยายเนี่ย
เด็กผม
ผู้นำทางของเราวันนี้เป็นพรานใหญ่นะครับผมพี่ชานะครับ
บอกเขาฝนไม่ตก
ของ ฝนไม่ตกฝนขาวฝนไม่ตกอะไร โอเคนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้เราด้วยนะครับผมนะ ก็ไว้เจอกันใหม่ คลิปวิดีโอหน้ามาดูกันว่าเราเนี่ยจะพาทุกคนไปไหนนะครับ
ครับผม
จะลำบากนิดนึง